บอลเป็นชาวโคราชโดยกำเนิด ช่วงหนึ่งของชีวิต เขาสนใจปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง ถึงขนาดที่บางคืนจะออกไปนั่งสมาธิตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เพื่อฝึกสติให้แนบแน่นยิ่งขึ้น หนึ่งในสถานที่ที่เขาชอบมากก็คือ ลานย่าโม โดยเฉพาะตอนดึกๆที่เงียบสงบไม่มีผู้คน คืนนั้นเขาไปถึงลานย่าโมประมาณตีสองครึ่ง จุดธูปไหว้ย่าโมเสร็จ ก็นั่งขัดสมาธิหันหน้าไปทางรูปหล่อ กำหนดลมหายใจเข้าออกอย่างสงบ ลมเย็นวูบแรกที่พัดผ่านมา เขารู้สึกดีมาก แต่นั่นเป็นจังหวะเดียวกันกับที่เขาได้ยินเสียงฝีเท้า เสียงเดินเบาๆ บนพื้นหินขัด ดังเข้ามาจากด้านหลัง เหมือนมีใครเดินวนรอบๆ เดินวนรอบๆตัวเขา ช้าๆ ทีละก้าว ทีละก้าว เขาบอกกับตัวเองว่า อย่าลืมดูจิต ใจหนึ่งก็กลัว แต่อีกใจก็พยายามตั้งมั่น เสียงเดินหยุดลงตรงด้านหลังของเขาพอดี แล้วมีเสียงกระซิบแผ่วเบาเหมือนมาจากในอก เจ้ารู้ไหม เจ้ากำลังทับเขาอยู่ ขนลุกซู่จนเหงื่อไหล มือเย็นเฉียบ แต่เขาพยายามไม่ลืมสติ ไม่ลืมลมหายใจ ไม่ทันไปมอง สวดพุทโธพุทโธในใจ แต่เสียงนั้นก็ยังคงอยู่ เจ้ารู้ไหม เขาไม่ได้โกรธ แค่เจ้าไม่ขอ จังหวะนั้น เขารู้รู้เลยว่า เขาลืมไหว้เจ้าที่ตรงจุดที่เขานั่งอยู่ เขารีบพนมมือในใจ ขอขมาต่อดวงจิตที่อาจอยู่ณที่นั้น และขอปฏิบัติเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ ไม่ทันจบคำ เสียงลมหอบหนึ่ง ก็พัดแรงผ่านหลังของเขาไป ราวกับมีบางสิ่งเคลื่อนผ่านไป เขาค่อยๆลืมตา ลานนั้นกลับมาเงียบสงบ แต่ในใจยังเต็มไปด้วยคำถามว่า ผมนั่งอยู่คนเดียวจริงหรือ ในลานย่าโมคืนนั้น หลังจากวันนั้น เขาไม่เคยนั่งสมาธิโดยไม่ไหว้เจ้าที่เจ้าทางอีกเลย ไม่ว่าที่ไหน แม้แต่ในบ้านตัวเอง